สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็พาคุณพ่อเข้ามารับวัคซีนนะคะตามมาตรา 33 ผู้ประกันตนนะคะตอนนี้อยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ โอ้พี่ยุ้ยใจดีมากมาแล้ว ตอนนี้คุณพ่อก็ไลน์มาบอกว่ารับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะนั่งรอสังเกตอาการอยู่มีความตื่นเต้นมากความดันทะลุไป156นะคะและนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการรับวัคซีนค่ะเพื่อนๆนี่จ้า มารอเข้าคิวเพื่อที่จะถ่ายรูปกับป้ายนะคะเป็นวัฒนธรรมอันน่ารักอีกอันหนึ่งของคนไทยที่ไม่มีชาติไหนในโลกเขาทำกันนะคะ แต่ก็มีความน่ารักนะชอบอ่ะเดี๋ยวรอคุณพ่อสังเกตอาการเสร็จแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะมาถ่ายภาพจุดนี้ฝากเพื่อนๆกันนะคะแล้วยังไง เดี๋ยวรอดูอาการคุณพ่อก่อนเพราะตอนนี้ความดันสูงนะคะนางตื่นเต้นนางกลัวเข็มนางกลัวหมอนะคะนางกลัวทุกอย่างถึงขั้นมารับวัคซีนแล้วต้องพกเมียมานะคิดดู <laughs> เป็นยังไงบ้างปะ
ร้อนแดด <laughs>
ได้รับวัคซีนอะไร
AstraZeneca อาการข้างเคียงยังไม่มี ก็กินน้ำเยอะๆเอา ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> ใช่
ไม่ต้องกลัว แล้วตัวเองเป็นยังไง
ก็กลัวอยู่เหงื่อแตกเลย <laughs> ความดัน
ความดันขึ้นเลย
ซ้ายเข้าสู่ซอยสุธรรมอารีกุล
ขึ้นเลย ธรรมดาแหละ พอฉีดเสร็จแล้วก็มันก็คลายกังวลคลายความกลัวหน่อย ฉีดก็ดีครับ ลูกยังเล็กอยู่ รถคือหลาย
ส่วนของคุณแม่ยังไม่ได้ฉีดนะคะเพราะว่าคุณแม่ใช้ประกันสังคมมาตรา 39 แล้วก็ต้องไป
200 เมตร เลี้ยวซ้ายไปยังทางคู่
ไทย
ลง
ขนานถนน
เขาบอกว่าลง
ทะเบียนในไทย
วิภาวดี
ทะเบียนของไทยร่วมใจ
ร่วมใจ ของกรุงเทพแต่ถ้าเกิดว่าลงที่อยู่เป็นนครปฐมก็จะไม่ได้ต้องลงที่อยู่เป็นกรุงเทพเจ้าหน้าที่บอกเทคนิคมา ประมาณนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือคุณพ่อรับวัคซีนเข็มแรกเรียบร้อยแล้วแล้ว
ใช่
ซ้ายไปยังทางคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิตแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนน
เดี๋ยวสังเกตอาการว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็มีปวดที่ต้นแขนนิดหน่อยแค่นั้นเอง ก็ยัง
เข็ม
วิภาวดีรัง
โอเคอยู่
สองให้ไปดูในแอปเป๋าตัง ทุกคนจะต้องมีแอปเป๋าตังนะครับ ไปดูในแอปเป๋าตังในหน้าที่เป็นสุขภาพ ของ G Wallet อ่ะ เข้าไปตอนแรกไป G Wallet ก็เพื่อยืนยันตัวตนใช้สแกนหน้า ถ้าสแกนหน้าแล้วไม่ผ่านก็ต้องไปที่ธนาคารกรุงไทย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิต
ก็เลยว่าอ๋อเขาที่
อ๋อเข้าใจแล้ว
คนเยอะๆไปธนาคารกรุงไทยกันก็อะไรก็กรุงไทยทั้งนั้นเลย <laughs> สแกน
เออ
อันนี้ เกี่ยวกับฉีดวัคซีนสแกนหน้าไม่ได้ก็ไปธนาคารกรุงไทย
ก็คือช่วงนี้ถ้าใครตกใจทำไมกรุงไทยยอดนิยมจังเลยที่ไหนได้คือเขามายืนยันตัวตนแอปนั่นแอปนี่อะไรนั่นนู่นนี่สิทธิ์เยอะแยะ
ที่เกี่ยวกับรัฐบาลไปของกรุงไทยนะครับ
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนน
โอเค
เพราะว่าเราจะต้องยืนยันเพราะหนึ่งคือเข็มที่2วันสถานที่เขาจะแจ้งในแอป
วิภาวดีรังสิตอีก 2 กิโลเมตร
นะครับ เพราะว่าศูนย์ที่มาฉีดก็คือม.เกษตรศาสตร์เขาจะปิดศูนย์ วันที่2นะครับ
กรกฎาเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับวันที่2กรกฎาคม รอบต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ที่ไหนก็ต้องติดตามใน แอปเป๋าตังใช่ครับในเป๋าตังแทนก็เลยมันเป็นเหตุผลที่ต้องยืนยันตัวตนถ้าไม่ผ่านก็ไปธนาคารกรุงไทย
ในแอปเป่าตังแทน
ครับ โอเค
ชอบทำอะไรให้มันหลายขั้นตอนยุ่งยากวุ่นวายเนาะให้มันจบจบอย่างเดียวคิดให้มันจบแล้วค่อยทำค่อยประกาศอะไรก็ไม่ได้ขยักขย่อนกระปิดกระปอยนั่นแหละ บ่นหน่อยแค่นี้ละค่ะทุกคนสำหรับใครที่ ยังไม่ได้มีคิวเหมือนคุณแม่ก็ลองเข้าไทยร่วมใจกันนะคะแล้วก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนได้รับวัคซีนกันทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขับรถก่อน